สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ 23 ในบทที่ 7 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วหลินตงของเราก็ได้เข้าไปช่วยเซียวเตียวของเรานั่นเอง แล้วก็กำลังจะปลุก เจ้า สำนักนะของเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้า แล้วก็เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปกำลังจะเกิดการปะทะกันพอดีด้วยโอเคเล่าไม่หมด <laughs> ก็ไปรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ เอาจริงนะช่องผมเนี่ยถ้าเห็นอย่างนี้ก็คือ ถ้าใครเป็นแฟนอยู่ก็ไม่มีสคริปต์ใดๆทั้งสิ้นพูดสดเสมออ่านสดเรื่อยเปื่อย <laughs> โอเคบทที่ 7 หนึ่งเดียว บนลานประลองเฮาจิวโหยเดินตรงเข้าไปดวงตามากมายโดยรอบรวมตัวกันและโยนความสนใจไปบนตัวเขาย้อนกลับไปในอดีตเซียวเตียวเป็นจอมยุทธที่มีพรสวรรค์น่าทึ่งที่สุดในบรรดาคนรุ่นเดียวกันเวลานั้นเฮาจิวโหยเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่ขี้กลัวที่เดินตามหลังเซียวเตียวเสมอดังนั้นจึงไม่มีใครคิดว่าอีก100 ปีต่อมาชายหนุ่มที่ถ่อมตัวจะกลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของเซียวเตียวในฐานะผู้สืบทอดตำแหน่งทายาทประมุขของเผ่า ฮ่า พี่ใหญ่เตียวเราไม่ได้เจอกันสัก100 ปีวันนี้ข้าขอคำชี้แนะจากเจ้าสักหน่อยเฮาจิวโหยประสานมือยิ้มให้เสี่ยวเตียว เจ้าเปลี่ยนไปมากจริงๆเสี่ยวเตียวมองไปที่เฮาจิวโหยการกลับมาในครั้งนี้ทำให้ชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองต่ำและสั่นเทาทุกครั้งที่ยืนเบื้องหน้าเขากลายเป็นคนใหม่โดยสมบูรณ์ พี่ใหญ่เตียวเป็นเป้าหมายที่ข้าอยากเอาชนะถ้าข้าไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองข้าก็กลัวว่าจะทำไม่ได้อย่างที่ใจคิดเฮาจิวโยยิ้มดวงตาจ้องมองเซียวเตียวนิ่งบางทีอาจเป็นเพราะมุมทำให้เซียวเตียวเห็นสีหน้าดุร้ายที่แฝงมากับรอยยิ้มนั้น คนที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่ใช่คนขี้กลัวคนเดิมที่ต้องการความช่วยเหลือเมื่อถูกรังแกอีกแล้ว งั้นให้ข้าดูหน่อยสิว่าเจ้าในตอนนี้มีความสามารถที่จะทำได้หรือไม่ระลอกขึ้นเขย่าประสาทกำจายออกมาจากสายตาเซียวเตียวก่อนที่จะจางหายไปอย่างรวดเร็วจากนั้นประกายคมกล้าก็รวมตัวกันอยู่บนในตาของเขาแทน ถ้าเจ้าสองคนไม่มีข้อโต้แย้งการประลองในวันนี้จะเป็นตัวกำหนดทายาทแต่พวกเจ้าจงจำไว้นี่เป็นการประลองไม่อนุญาตให้ฆ่ากันให้ตายจูหลี่ที่ยืนอยู่บนพื้นสูงมองไปที่ชายหนุ่มทั้งสองจากนั้นก็ถอนหายใจก่อนจะบอกด้วยเสียงทุ่มลึก พี่ใหญ่เตียวออมมือด้วยนะแม้ว่าเฮาจิวโหยจะยิ้มกว้างแต่ในดวงตาเขาไม่มีริ้วความรื่นรมย์เลยสักนิดมีแต่ความหนาวเหน็บเท่านั้นเขาต้องการให้ทุกคนเห็นว่าอัจฉริยะของเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าจะถูกเขากระทืบจนจมดินในวันนี้ปัง คลื่นความน่ากลัวพลุ้งพล่านออกมาจากร่างเมื่อได้ยินเสียงเขาดังขึ้นพลังหยวนยิ่งใหญ่และพลังพลาดไปรอบตัวคลื่นเซิงและคลื่นสื่อถูกรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ภายในคลื่นหยวนเห็นได้ชัดว่าเขาบรรลุระดับจ้วนหลุนแล้วเสี่ยวเตียวก้าวย่างไปคลื่นพลังที่ทรงประสิทธิภาพไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันก็กระจายออกมายับยั้งแรงกดดันของเฮาจิวโยได้มากโขนิ้วมือยืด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 จุ๋ยนิ้วมือยืดเหยียดมีประกายแสงสีม่วงดำเต้นระลิกอยู่ระหว่างปลายนิ้ว พี่ใหญ่เตียวดูเหมือน100 ปีที่ผ่านมาเจ้าก็ไม่ปล่อยให้เปล่าประโยชน์เลยนะก่อนหน้าเจ้ายังไม่มารู้ระดับจ้วนหลุนเลยเฮาจิวโยยิ้มพรายทว่าไม่มีความประหลาดใจในดวงตาของเขาเห็นได้ชัดว่าเขารู้เกี่ยวกับขุมพลังของเสี่ยวเตียวมาแล้ว แต่ข้าก็สงสัยว่ากำลังภายในของเจ้าหรือข้าใครจะเจ๋งกว่าประกายเย็นเยือกว้าผ่านส่วนลึกของในตาของเฮาจิวโยไปเขาขยับตัวมาปรากฏตัวที่ด้านข้างของเสี่ยวเตียวราวกับภูตผีจากนั้นเขาก็ออกกระบวนท่าสร้างเงาซ้อนทับมากมายเงาเหล่านี้ยืดเหยียดนิ้วทั้ง10ก่อนจะแรงคมชัดและเยือกเย็นจะซัดลงบนจุดตายของเสี่ยวเตียวอย่างไร้ปานี ร่างอสูรลวงตาของเผ่าเรานี่เจ้าฝึกได้เชี่ยวชาญจริงๆแต่ไร้ผลกับข้าเสี่ยวเตียวมองเงาร่างมากมายที่เกิดขึ้นเบื้องหน้าสายตาก่อนจะหัวเราะเยาะแสงสีม่วงดำวาบขึ้นบนดวงตาก่อนที่เขาจะซัดฝ่ามือไปข้างหน้าคลื่นหยวนยิ่งใหญ่และทรงพลังลุกโชนราวกับแสงอาทิตย์ ปัง ฝ่ามือของเสี่ยวเตียวกระแทกอย่างจังกับเงาเงาหนึ่งจากนั้นเงาร่างอื่นก็แตกสลายตามไปก่อนที่ร่างจริงของเฮาจิวโยจะปรากฏขึ้นในพริบตานิ้วมือทั้งสองเหยียดออกรับท่าฝ่ามือของเสี่ยวเตียวขณะที่คลื่นยิ่งใหญ่และมหาศาลปกคลุมไปทั่วแขนทั้งสองข้าง แครก พื้นดินใต้ฝ่าเท้าทั้งคู่แตกออกเนื่องจากคลื่นหยวนทั้งสองสายพวยพุ่งออกมา ถ้าอยากชนะ ก็มาปะทะกันซึ่งหน้าเลยทักษะพวกนี้ไร้ประโยชน์สำหรับข้าเซียวเตียวเหลือบมองเห่าจิวโหยที่ยืนอยู่ตรงหน้าก่อนจะพูดเสียงเบา งั้นข้าจะทำตามที่เจ้าบอกเฮาจิวโหยยิ้มทว่าแววเยือกเย็นในดวงตาของเขาดิ่งลงจนถึงอุณหภูมิแทบจะติดลบเขาถอนนิ้วกลับก่อนที่กระโจนตัวขึ้นไปบนฝาสองมือว่ากระบวนท่าคลื่นหยวนยิ่งใหญ่และทรงพลังในธรรมชาติไหลบ่าเข้ามาราวกับน้ำหลากจากนั้นก็มองเห็นดวงดาวสีม่วงเข้มมากมายก่อขึ้นบนฝ่ามือของเฮาจิวโหย ฝ่ามือเก้าดารานี่ผู้ชมที่อยู่รอบลานคลางลั่นเมื่อเห็นฉากตรงหน้าเห็นได้ชัดว่าฝ่ามือเก้าดาราเป็นทักษะการต่อสู้ที่มีชื่อเสียงของเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้า ฝ่ามือเก้าดาราหรืออารมณ์บางอย่างลุกโชนขึ้นในดวงตาของเสี่ยวเตียวอึดใจเขาก็ก้าวออกไปก่อนที่คลื่นจะกระเพื่อมปรากฏบนฝ่ามือของเขาดวงดาวสีม่วงเข้มถักทอขึ้นบนฝ่ามือของเขาเห็นได้ชัดว่าเขาคิดจะใช้กะวิชาการต่อสู้เดียวกันกับอีกฝ่ายว่า คลื่นหยวนที่ดุเดือดและรุนแรงซัดใส่ลานประลองราวกับกระแสน้ำในแม่น้ำภายในเวลาอึดใจดวงดาวเก้าดวงก็ก่อตัวขึ้นบนฝ่ามือของเสี่ยวเตียวและเฮาจิวอยู่แนวของดวงดาวทั้งเก้าตระการตายิ่งนักแต่ทุกคนก็สามารถตรวจจับคลื่นทรงพลังที่อยู่ภายในได้อันที่จริงแม้แต่จอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนธรรมดาก็ทำได้เพียงหลบเมื่อต้องปะทะการโจมตีนี้ ทั้งคู่หันมาเผชิญหน้ากันเมื่อคลื่นการโจมตีก่อตัวขึ้นแต่ละฝ่ายเห็นแววไม่เป็นมิตรของกันและกันคลื่นหยวนพลั่งพลูออกมาก่อนที่ฝ่ามือแสงยักษ์ทั้งสองจะพุ่งเข้าชนกันอย่างจังจากนั้นดาวทั้ง9ดวงก็เต้นระลิกระหว่างฝ่ามือพวกเขาพร้อมส่งแรงกระแทกที่น่าตกใจออกมาปัง ฝ่ามือราวกับแสงอุกกาบาตสองลูกชนกันที่กลางท้องฟ้าขณะที่แสงแปรปราบกระจายออกไปอย่างรวดเร็วและรอกคลื่นความรุนแรงพวยพุ่งราวกับน้ำทะลักฝั่งทั้งสองไม่ได้มีอาการใดกับผลกระทบที่ตามมาจากคลื่นโจมตีดวงตาพวกเขาราวกับดวงตานกอินทรีที่คมชัดต่างฝ่ายต่างจ้องกันเขม็งจากนั้นทั้งสองร่างก็เคลื่อนไหวหายไปพร้อมกันวับ เสียงลมคลั่งดังกึกก้องกวาดไปทั่วท้องฟ้าร่างแสงสองร่างพุ่งโรมรันพันตูกันอย่างราวกับภูตผีเมื่อท่าฝ่ามือประทะกันเคลื่อนหยวนยิ่งใหญ่และทรงอำนาจก็แผ่เป็นวงกว้างในความเป็นจริงพลังจากการโจมตีด้วยเพลงฝ่ามือแต่ละครั้งเพียงพอจะทำลายภูเขาทั้งลูกได้อย่างง่ายดายช่างเป็นภาพบีบคั้นหัวใจอย่างแท้จริง อาเตียและเฮาจิวโยเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อกันจริงๆทำให้การประลองนี้เข้มข้นยิ่งนักจูหลี่มองไปที่ร่างแสงทั้งสองที่ปะทะกันอย่างดุเดือดบนท้องฟ้าก่อนที่เขาจะพยักหน้าโดยไม่รู้ตัวและพูดขึ้น เฮาจิวโยฝึกหนักตลอด100 ปีที่ผ่านมาแม้ว่าพรสวรรค์ของเขาจะไม่เทียบเท่าอาเตียวแต่นิสัยของเขาไม่ต่างจากอีกฝ่ายเลยผู้อาวุโสคนหนึ่งแสดงความคิดเห็นเสียงเบาแต่จากน้ำเสียงบ่งบอกได้ว่ากำลังเอ็นเอียงไปทางเฮาจิวโย จูรีมองอีกเหลือบมองอีกฝ่ายที่ค่อนข้างมีเสียงแผ่วเบาใน ค่อนข้างมีเสียงในเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าเมื่อนานมาแล้วชายคนนี้ก็เป็นไม้มือไม้เมากับบิดาของเสี่ยวเตียวดังนั้นก็เป็นธรรมดาที่เขาไม่อยากจะให้ตำแหน่งประมุขเผ่าสืบทอดไปให้เสี่ยวเตียว แม้ว่าอาเตียวจะพยองและพยศแต่เขาก็มีพัฒนาการขึ้นหลังจากต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายในช่วง100 ปียิ่งกว่านั้นหากเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าสูญเสียจิตวิญญาณที่แน่วแน่เราก็ไม่สมควรถูกเรียกว่าเทพอสูรอีกต่อไปผู้อาวุโสอีกคนหัวเราะและกล่าวขึ้นเมื่อทั้งสองปะทะคารมกันเราผู้อาวุโสก็ที่เหลือก็เริ่มออกความเห็นทว่าดูเหมือนจะมีผู้อาวุโสที่สนับสนุนเฮาจิวโหยไม่น้อยนั่นเพราะผลงานในช่วง100 ปีที่ผ่านมาของเฮาจิวโหยถือว่าเข้าตามากเลยทีเดียว จูหลี่ขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัวไม่ได้ยินข้อโต้แย้งดังกล่าวหลังจากเขาไม่ได้ออกความคิดเห็นใดๆสายตากลับมองร่างทั้งสองบนท้องฟ้า จากมุมมองชายหนุ่มทั้งสองทรงพลังและไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่กำชัยเหนืออีกฝ่ายได้ดังนั้นจึงมีโอกาสสูงที่การประลองนี้จะจบลงด้วยการเสมอกันบึ้ม ทั้งสองโจรตัวเข้าหากันคลื่นหยวนกว้างใหญ่และน่าเกรงขามกวาดออกมาก่อนที่ทั้งสองจะพุ่งถอยหลังไปไกลจากนั้นร่างพวกเขาก็สั่นเทิ้มก่อนที่ปีกนับพันจ้างจะกางออกที่กลางแผ่นหลังบดบังแสงอาทิตย์เอาไว้เกือบทั้งหมดทว่าปีกของเฮาจิวโหยมีสีดำส่วนของเสี่ยวเตียวมีลวดลายสัญลักษณ์สีม่วงอมทองนี่แสดงให้เห็นว่าเสี่ยวเตียวมีสายเลือดบริสุทธิ์ของเทพอสูรเพียงพรฟ้ามากกว่า ปีกคล้ายค้างคาวสองคู่กระพืออย่างช้าๆก่อนที่พายุเฮอริเคนสองลูกที่มีขนาดหลายพันจั้งจะถูกสร้างขึ้นที่เบื้องหน้าพวกเขาลูกหนึ่งเป็นสีดำส่วนอีกลูกเป็นสีม่วงทองคลืดราวกับทั้งโลกทั้งใบปั่นป่วนหลังจากที่พายุสองลูกมหึมากวาดออกมาในความเป็นจริงขนาดภูเขาโดยรอบที่ห่างกันนับหมื่นจั้งก็ยุบตัวลงทั้งสองยื่นมือออกมาพร้อมกันทะลวงเข้าไปจับตาพายุเฮอริเคนที่ตนสร้างขึ้นมาแขนพวกเขาสั่นระริกก่อนที่พายุจะหมุนกลับพวกมันปรากฏรูปทรงราวกับมังกรวายุขณะที่พุ่งอย่างเกรี้ยวกราดไปด้านหน้าบึ้ม พายุเฮอริเคนสองลูกที่เต็มไปด้วยคลื่นหยวนยิ่งใหญ่และทรงพลังปะทะกันบนท้องฟ้าจากนั้นก็ทิ้งรอยแตกไว้บนมิติที่ว่างเปล่ากระทั่งโลกทั้งใบยังมืดคลึ้มลงเลยทีเดียวแคลงแคลง ทั้งสองนั้นเทคลื่นหยวนปริมาณมหาศาลลงไปในตาพายุทว่าพลังยังคงอยู่ระดับที่สูสีไม่แพ้กันชัดเจนกระทั่งความหนาแน่นคลื่นหยวนทั้งสองก็ทัดเทียมกัน นั่นทั้งคู่มันทรงพลังจริงๆไม่คิดเลยว่าอาเตียวยังคงน่าเกรงขามแม้จะหายตัวไป100 ปีส่วนเฮาจิวโหยก็พอฟัดพอเหวี่ยงเช่นกันทว่าถ้ามองในมุมนี้เขาแพ้พี่ใหญ่เตียวอย่างแน่นอนดูท่าว่ายังสู้อาเตียวไม่ได้การเสมอกันนับว่าดีมากแล้วถ้าไม่ใช่ว่าพี่ใหญ่เตียวถูกซุ่มโจมตีและหายตัวไปเป็น100 ปีในเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าไม่มีใครสามารถเทียบรอยเท้ากับเขาเพื่อขอท้าชิงตำแหน่งทายาทที่เป็นของเขาได้หรอก ถูกต้องถูกต้องบทสนทนามากมายกระจายที่ด้านล่างขณะที่ใบหน้าครั่งบนท้องฟ้าก็ดิ่งลงมือของเฮาจิวโหยจับพายุสีดำเอาไว้ใบหน้าเขาที่มักจะมีรอยยิ้มอบอุ่นประดับกลายเป็นหนาวเหน็บขณะเดียวกันแววตาอาบยาพิษที่ไม่เต็มใจก็กระพริบวับวาวบนม่านตา ไอ้สาระเลวในช่วง100 ปีที่ผ่านมาข้าจ่ายไปไม่รู้เท่าไรเพื่อแลกกับพลังนี้อย่าบอกนะว่าข้ายังไม่สามารถเอาชนะคนที่หลบเร้นและพักฟื้นในช่วง100 ปีที่ผ่านมาได้เฮาจิวโหยแปดเสียงลั่นในใจความเกรี้ยวกราดข้นคลากอัดแน่นเต็มหัวใจทำให้เกิดริ้วสีแดงเข้มเรือนรางในส่วนลึกของดวงตา ข้าเป็นจอมยุทธที่โดดเด่นที่สุดในเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าริ้วสีแดงบนม่านตาเฮาจิวโหยหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆทันใดนั้นเขาก็กำมือที่อยู่ในตาพายุเฮอริเคนสีดำนั้นก่อนที่สัญลักษณ์แปลกประหลาดจะปรากฏขึ้นอย่างเรือนราง อัจฉริยะอย่างแกจะเข้าใจความเจ็บปวดที่ข้าประสบมาได้อย่างไรอย่างที่พูดข้าเฮาจิวโยจะกระทืบแกให้จมดินในวันนี้ สัญลักษณ์สีดำปรากฏบนฝ่ามือของเฮาจิวโยดูคล้ายแขนงซับซ้อนของรากไม้ลำแสงสีดำนับไม่ถ้วนกระจายออกไปก่อนจะรวมตัวกันบนมือของเขาละรอกคลื่นมืดมนและเลวร้ายพ่านออกมา ข้ารอยมา100 ปีแล้ววันนี้ข้าจะปล่อยแกไปได้ง่ายได้ยังไงกันเฮาจิวโยกระแทกฝ่ามือเข้าไปที่พายุสีดำดวงตาเขาขึ้นริ้วแดงเข้มจับจ้องไปที่เซียวเตียวที่อยู่คนละฟากฝาจากนั้นเขาก็ยิ้มเยาะก่อนที่มือจะบีบเข้าหากันกระทันหันชา มือที่กำแน่นของเฮาจิวโหยทำให้มองเห็นรังสีสีดำวิ่งพลาดออกมาจากฝ่ามือที่ซ่อนอยู่ในพายุลำแสงสีดำก่อตัวขึ้นอยู่ด้านในตาพายุดูคล้ายกับเส้นสายระโยงระยางซับซ้อนว้าลำแสงสีดำเหล่านี้ผสมผสานเข้ากับพายุเฮอริเคนสีดำทำให้สียิ่งมืดมนมากขึ้นทว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ยากที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเนื่องจากพลังทั้งสองชนิดมีสีคล้ายคลึงกันมากมีเพียงผู้อาวุโสไม่กี่คนเท่านั้นที่สัมผัสได้ว่าพายุเฮอริเคนของเขาจิวโยสร้างขึ้นจู่ๆก็แข็งแกร่งขึ้นมาก ปัง รอยแตกจำนวนมากเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในมิติพายุเฮอริเคนสองลูกชนกันเสียงฟ้าร้องคำรามสนั่นหวั่นไหวกระจายออกเป็นวงคลื่นกวาดข้ามทั่วท้องฟ้าพายุทั้งสองลูกนี้เกิดจากคลื่นหยวนที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังเพียงกวาดไปมารอบๆพายุนี้ก็ยังสร้างพลังสั่นสะเทือนโลกได้ยิ่งกว่านั้นการต่อสู้ครั้งนี้ยังเป็นการจับคู่ที่สมน้ำสมเนื้อและแม้จะเป็นการปะทะที่รุนแรงเช่นนี้ก็ยังยากจะบอกได้ว่าใครมีฝีมือเหนือกว่ากันแต่ก็เห็นได้ชัดว่า ทางตันนี้คงอยู่ได้ไม่ตลอดไป ไปเลยยามนี้เส้นสายแสงกวาดตัวไปทั่วพายุลูกใหญ่มิติที่พายุสองลูกชนกันเริ่มยุบตัวลงอย่างรวดเร็วขณะเดียวคลื่นหยวนที่ป่าเถื่อนและดุดันที่พลาดในพายุสีม่วงทองก็เริ่มจางหายไปทีละน้อยหลังจากถูกพายุสีดำกลัดกล่อนสถานการณ์เสมอกันจบลงในทันทีพายุเฮอริเคนสีดำที่ราวกับมังกรดำโหดเหี้ยมที่หลุดมาจากนรกส่งเสียงคำรามลั่นฟ้าพุ่งปะทะกับพายุสีม่วงทองที่อยู่เบื้องหน้าอย่างไร้ปราณีปังปังปัง เมื่อเทียบกับการโจมตีที่น่ากลัวของพายุสีดำพายุสีม่วงทองซึ่งแต่เดิมปะทะกันอย่างสูสีก็เริ่มยุบตัวลงทีละนิ้วละนิ้วดูราวกับปฏิกิริยาลูกโซ่จากนั้นไม่นานพายุสีม่วงทองขนาดพันจั้งที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังก็ระเบิดต่อหน้าสายตาตกตะลึงของผู้ชม ว้า หลังจากที่พายุสีม่วงทองสลายลงร่างเฮาจิวโยก็เคลื่อนไหวราวกับแสงสีดำอึดใจต่อมาปรากฏตัวตรงหน้าเสี่ยวเตียวที่กำลังอึ้งไปกับการพัฒนาการที่ไม่คาดฝันนี้จากนั้นก็ซัดฝ่ามือออกไปข้างหน้ามีลวดลายแปลกประหลาดล้อมรอบฝ่ามือของเฮาจิวโยลวดลายนั้นเต้นยุบยับเงียบๆราวกับงูพิษที่ปรากฏตัวอย่างมืดมนและน่าสยดสยอง เสี่ยวเตียวเค้นเสียงเย็นในหัวใจหลังจากเห็นเฮาจิวโยไล่ตามอย่างไม่ลดละเขากำมือแน่นแสงสีม่วงดำก็รวมตัวกันอย่างรวดเร็วบนฝ่ามือจากนั้นเราพลังเพลงฝ่ามือเหวี่ยงออกไป เฮาจิวโยแสยยิ้มเมื่อเห็นเสี่ยวเตียวกำลังจะปะทะกันซึ่งซึ่งหน้าขณะเดียวกันการแสดงออกของเขาก็น่าขนลุกมากขึ้นปัง กำปั้นและฝ่ามือปะทะกันก่อนที่ระลอกคลื่นพลังขนาดมหึมาซึ่งมองเห็นได้ด้วยตาเปล่ากวาดไปทั่วท้องฟ้าพร้อมกับเสียงระเบิดดังปังคลื่นกระแทกนี้ทำเอาเมฆบนฟ้าแตกสลายเป็นวงกว้างเลยทีเดียวยืนอยู่ใต้คลื่นการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวท่าทางของฝูงชนก็เปลี่ยนไปอย่างรุนแรงนี่เป็นเพราะพวกเขาเห็นร่างของเสี่ยวเตียวกระเด็นถอยหลังไปไกลนับพันจังร่างนั้นร่างก็จากนั้นร่างก็กระแทกกับผาหินทำเอาก้อนหินขนาดใหญ่พังทลายลงมาเป็นแถบ โอ้เสียงตื่นตะลึงกระจายไปทั่วด้านล่างการประลองครั้งนี้จบลงที่เฮาจิวโหยชนะอย่างนั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไง กระบวนท่าก่อนหน้าเฮาจิวโหยยังมีพลังสูสีกับอาเตียวเลยทำไมจู่ๆเขาถึงแข็งแกร่งขึ้นมาหูชงกำมือแน่นพร้อมแผดเสียงเกี้ยวกาดเมื่อเห็นภาพตรงหน้าสมาชิกในเผ่าที่อยู่รอบๆก็ขมวดคิ้วเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนี่มันผืนยกสูงกลุ่มของจูรีได้เห็นฉากนี้ก็อึ้งไปก่อนหน้าพลังทั้งคู่แสดงออกมาสูสีกันมากผลลัพธ์ไม่ควรออกมารวดเร็วแบบนี้ ฮะดูเหมือนเฮาจิวโยจะเหนือกว่าแต่นี่ก็เพียงพอสำหรับการคาดหวังแล้วล่ะเขาทำงานหนักมาตลอด100 ปีทุกคนก็ได้เห็นส่วนอาเตียวอาจจะมีพรสวรรค์จนน่าตกใจแต่ตอนนี้เขาล้าหลังไปแล้วผู้อาวุโสคนหนึ่งหัวเราะและพูดขึ้น ท่านจูลีการประลองตัดสินได้แล้วพวกเราจะผู้อาวุโสอีกคนที่สนับสนุนเฮาจิวโยก็พยักหน้าช่วยกันถามขึ้นจูลีขมวดคิ้วพลางแลกสายตากับผู้อาวุโสกลุ่มหนึ่งหลังจากเกิดอาการลังเลใจสักครู่หนึ่งเขาก็พยักหน้าอย่างช่วยไม่ได้ เฮาจิวโยชนะจูลีเงยหน้ามองร่างที่ยืนตระหง่าอยู่บนท้องฟ้าประกาศด้วยเสียงทุ้มต่ำฮ่าฮ่าพี่ใหญ่เตียวขอบคุณสำหรับชัยชนะใบหน้าเฮาจิวโยกลับมามีรอยยิ้มอบอุ่นอีกครั้งเขามองไปที่ผาหินเว้าแหว่งในระยะไกลก่อนประสานมือเข้าด้วยกันและพูดยิ้มยิ้มปัง ผาหินระเบิดออกก่อนที่ร่างร่างหนึ่งจะทะยานออกมาเศษหินกระจัดกระจายไปยามนี้ท่าทางของเสี่ยวเตียวมืดขรึมมีหนำซ้ำยังมีไอสีดำบางจางเกาะหนึบอยู่บนแขนของเขายิ่งกว่านี้ไอเหล่านั้นพยายามจะเจาะเข้าไปในร่างเขาจากทุกทิศทางโชคดีที่เขาสกัดไว้ได้หลังจากใช้กำลังภายในป้องกันเต็มที่ท้ายที่สุดพลังเหล่านี้ก็กลายเป็นครอบงำเอาไว้เสี่ยวเตียวขมวดคิ้วการประลองก่อนหน้าเฮาจิวโยสู้กับตนได้สูญสีทว่าจู่ๆอีกฝ่ายก็ใช้ทักษะบางอย่างทำให้ขุมพลังที่มีนั้นทะยานขึ้นอย่างฉับพลันนอกจากนี้ทักษะก็ดูแปลกไปเสียหน่อย นั่นมันไม่ใช่พลังของเจ้าใช่หรือไม่ดวงตาคมกริบของเสี่ยวเตียวจ้องมองไปที่เฮาจิวโยขณะพูดเน้นย้ำช้าๆพี่ใหญ่เตียวพูดอะไรเฮาจิวโยยิ้มบางปฏิเสธเขาไม่ใส่ใจเสี่ยวเตียวอย่างสิ้นเชิงเขาก้มลงมองจูหลี่ที่อยู่เบื้องล่างท่านผู้อาวุโสใหญ่ในเมื่อการประลองถูกตัดสินแล้วดังนั้นตำแหน่งทายาท จูหลี่แอบถอนหายใจจากนั้นก็พยักหน้าและกล่าวว่า นับแต่นี้เป็นต้นไป ทายาทประมุขเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าคือเฮาจิวโยความโกลาหลกวาดไปทั่วลานเมื่อสิ้นเสียงประกาศของจูหลี่สมาชิกเผ่าจำนวนมากได้แต่มองไปที่เสี่ยวเตียวด้วยความเสียดายใครจะจินตนาการได้ว่าอัจฉริยะที่เจิดจรัสของเผ่าจะจบลงด้วยการพ่ายแพ้เสี่ยวเตียวไม่ได้ใส่ใจสายตาผู้นั้นเขาจ้องมองไปที่เฮาจิวโยก่อนจะพลิ้วตัวลงบนพื้น อาเตียว วูชงรีบปาดเข้ามาพร้อมส่งเสียงเรียกเมื่อเสี่ยวเตียวทรงตัวได้เขาก้มหน้ากัดฟันกรอด มันเอาชนะเจ้าได้ยังไงเสี่ยวเตียวโบกมือแม้ว่าตัวเขาจะมีข้อกังขาอยู่ในใจแต่การพูดความสงสัยออกมาตอนนี้รั้งแต่จะทำให้สมาชิกเผ่าคิดว่าเขาเป็นคนใจแคบที่ยอมรับความพ่ายแพ้ไม่ได้ดังนั้นไม่มีอะไรส่งผลดีต่อเขาเลยเฮาจิวโยยังคงยืนอยู่กลางอากาศขณะที่สายตากวาดมองสมาชิกเผ่าจากเบื้องบนรอยยิ้มอบอุ่นที่มุมปากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆยิ่งเมื่อเขาได้เห็นเสี่ยวเตียวยืนอยู่ดังโดดเดี่ยวความสุขในใจก็ล้นปรี่เลยทีเดียวพรสวรรค์ของเขาไม่ได้โดดเด่นเลยตั้งแต่เกิดโชคดีที่เขามีความคิดชาญฉลาดและหัวใจที่เหี้ยมหาญดังนั้นสุดท้ายเขาก็สามารถเหยียบย่ำอัจฉริยะที่เจิดจรัสของเผ่าได้เรื่องนี้เพียงเรื่องเดียวก็เพียงพอจะพิสูจน์ได้ว่าเขาต่างหากที่เป็นจอมยุทธที่โดดเด่นที่สุดของเผ่านับจากนี้เป็นต้นไปหมู่คนรุ่นราวคราวเดียวกันจะไม่มีใครกล้าเทียบรัศมีเขาอีกแล้วในอนาคตเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าก็จะอยู่ใต้อานัตของเขาตลอดกาล เฮาจิวโยหัวเราะก้องฟ้าเมื่อคิดถึงจุดนี้หลังจากผ่านความยากลำบากมานานในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จ ไปกันเถอะเซียวเตียวพูดกับหูชงจากนั้นก็หันจากไปหูชงถอนหายใจเมื่อเห็นเหตุการณ์นี้เขาเข้าใจเสี่ยวเตียวดีและตระหนักถึงความมั่นใจของอีกฝ่ายว่ามีมากเพียงไรเสี่ยวเตียวจะต้องรู้สึกมากแย่มากที่พ่ายแพ้ในวันนี้ ฮะไม่คิดว่าจอมยุทธเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าผู้ทรงเกียรติจะใช้ทักษะเผ่ายี่มัวคาดไม่ถึงจริงๆทว่าขณะที่เสี่ยวเตียวกำลังจะหันจากไปเสียงหัวเราะคุ้นหูก็แว่วมาแต่ไกลสุดท้ายภายใต้การสนับสนุนของคลื่นหยวนเสียงก็สะท้อนไปทั่วท้องฟ้า หลินต้งเหรอร่างเสี่ยวเตียวแข็งทื่อเมื่อได้ยินเสียงหัวเราะนั้นเขารีบหันกลับมามองไปที่ท้องฟ้าแววปิติกระจายทั่วในตา ใครกัน ยืนอยู่บนอากาศเฮาจิวโยก็มีท่าทีเปลี่ยนไปก่อนที่ตวาดเสียงรั่นยืนอยู่เบื้องล่างเหล่าจอมยุทธก็อึ้งไปทันใดนั้นพวกเขาก็กวาดตามองโดยรอบพยายามจะค้นหาที่มาของคำพูด วาบเสียงลมพัดมาจากที่ไกลไม่นานร่างร่างหนึ่งก็เหาะเหินเข้ามาเผยตัวต่อหน้าสายตาฝูงชนชายหนุ่มที่มาปรากฏตัวก็คือหลินต้งที่หลบเข้าไปในถ้ำเซียนเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้า เจ้าเป็นใครกล้ามาหาเรื่องเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าถึงถิ่นเลยเหรอลนหาที่ตายใช่หรือไม่ผู้อาวุโสบางคนโกรธเกรี้ยวมากเมื่อเห็นภาพตรงหน้าทันใดนั้นคลื่นหยวนยิ่งใหญ่และดุดันก็กำจายออกมาขณะที่พวกเขาเตรียมจะพุ่งเข้าไปจับกุมอีกฝ่าย สหายน้อย บอกได้ไหมที่พูดหมายความว่าอะไรจูลียกมือขึ้นปรามผู้อาวุโสหลายคนดวงตาเขาจ้องมองหลินต้งอย่างตั้งใจนั่นเป็นเพราะเขาได้ยินชายหนุ่มกล่าวเต็มสองหูนอกจากนี้ในฐานะผู้อาวุโสใหญ่เขาคุ้นเคยกับคำว่ายี่มัวดีเลยทีเดียว ผู้อาวุโสของเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าก็ทำได้แค่อยู่ไปวันๆเนาะไม่เพียงแต่ยี่มัวแอบแฝงเข้ามาในเผ่ามีหนำซ้ำยังโดนวางกับดักไว้ในถ้ำเซียนทำให้เหล่าจอมยุทธที่กำลังเข้าฝึกสมาธิฝึกฝนอยู่นั้นต้องตกอยู่ในมิติมายาเวลาตั้งหลายปีไม่คิดว่าพวกท่านจะไม่พบสิ่งผิดปกติสติเลอะเลือนไปแล้วจริงๆ ไอ้หนูพูดอะไรบ้าๆอยากตายหรือไงผู้อาวุโสสองคนที่สนับสนุนเฮาจิวโยเต็มตัวท่าทางเปลี่ยนไปอย่างรุนแรงพวกเขาตะโกนเสียงกร้าวก่อนจะระเบิดอารมณ์พุ่งตัวเข้าไปจับหลินตง เมื่อหลินต้งเห็นอีกฝ่ายพุ่งเข้ามาอย่างไร้ปาณีเขาก็เบ้ปากแต่ก็ไม่ได้ว่ากระบวนท่าป้องกันใดๆวับทว่าจังหวะนั้นมิติเบื้องหลังหลินต้งก็เกิดคลื่นกระเพื่อมไหวเมื่อสองผู้อาวุโสพุ่งเข้ามาจากนั้นร่างภูมิฐานที่มีผมสีทองเข้มก็เยื้องย่างมาอยู่ข้างๆเขาเหยียดมือห้ามแล้วกำมือในทันทีฉับพลันผู้อาวุโสที่มีขุมพลังจ้วนหลุนก็ชะงักตัวโกงก่อนจะยืนทื่อ ผู้อาวุโสทั้งสองพวกเจ้ารีบจะลงมือสังหารแบบนี้เป็นเพราะกังวลจะโดนจับผิดงั้นเหรอในตาเต็มเปี่ยมไปด้วยมารมีที่แฝงไปด้วยกลิ่นอายยิ่งใหญ่จ้องมองไปที่ผู้อาวุโสที่อยู่เบื้องหน้าที่มีท่าทางหวาดหวั่นในที่สุดน้ำเสียงทุ้มลึกก็เปล่งออกมา ท่านประมุขคารวะท่านประมุขสมาชิกเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงรุนแรงเมื่อเห็นร่างบนท้องฟ้าทุกคนคุกเข่าลงเสียงแห่งความเคารพก้องกังวานไปทั่วเทือกเขาเอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 7 เรียบร้อยแล้วนะครับแหมตอนนี้กดดันดีจริงๆโอเคแต่ตอนก็แสงสว่างก็โผล่มาแล้วนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
Try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my